สวัสดีครับ สวัสดีพี่ดาน่าด้วยนะครับ โอ้วันนี้พี่ๆมากันเยอะมากๆเลย สวัสดีพี่ๆทั้ง10ท่านกันด้วยนะครับ <laughs> เป็นไงกันบ้างครับผลการเทรดที่ผ่านมานะฮะ เดี๋ยวรอสักครู่แล้วกันเนาะ รอพี่ๆท่านอื่นมากันอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับ วันนี้เราจะมาวางแผนเทรดตัว ทองคำกันนะครับ เดี๋ยวขอเบาเพลงแป๊บนึง อ่ะ แบบนี้ น่าจะพอ เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ ยังงงอยู่ครับ <laughs> ตัว ซาวนะฮะ แบบนี้ น่าจะ พอดีละนะฮะ ใช่ไหม พอดีหรือเปล่า เพลงดังไปหรือว่าเบาไปเนี่ยบอกได้นะครับ บอกได้นะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยเราจะมาวางแผนเทรดตัว ทั้งทองคำน้ำมันแล้วก็บิตคอยน์กันนะครับ ในระหว่างนี้เนี่ยเดี๋ยวรอพี่ๆสมาชิกกันเข้ามาอีกสักประมาณ 5 ท่าน 10 ท่านแล้วกันนะครับ มารออีกสักหน่อยแล้วกันเนาะนะครับ ในช่วงนี้ก็ฝากตัวโปรโมชั่นเอาไว้ด้วยนะครับ <coughs> โอเค น่าจะพอดีแล้วนะครับกับจุดนี้เนาะ รอสักครู่แล้วกันนะครับในช่วงนี้ก็ฝากโปรโมชั่นกันไว้เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับกับโปรโมชั่นของเรากับโบรกเกอร์ ACI นะครับที่ทางทีม Begintopro ของเราเนี่ยได้ใช้อยู่นั่นเองนะครับโปรโมชั่นวันนี้เนี่ยวันสุดท้ายนะครับอยากจะฝากไว้แบบนี้ก็นั่นก็คือโปรโมชั่นของฝาก100รับโบนัสทันที 100% นะครับแค่100เหรียญก็รับโบนัสไปอีก100เหรียญกันเลยนะครับฝากไว้ด้วยโปรโมชั่นวันนี้เนี่ยวันสุดท้ายกันแล้วนะครับ โอ้13ท่านแล้วนะครับ13ท่านแล้ว เป็นยังไงกันบ้างขออัปเดตกันหน่อยนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือว่าวันนี้ในตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยนะครับผลการเทรดของพี่ๆเป็นยังไงกันบ้างนะครับช่วยอัปเดตมากันหน่อยได้ไหมหรือว่าใครยังหาจุดเข้ายังไม่ได้นะครับหรือว่ายังไม่ได้เทรดเลยนะครับเดี๋ยวมารอโอ๊บเนี่ยวางแผนเทรดให้นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ย เราจะได้ วางแผนเทรดกันสดๆเลยนะครับมาดูกันว่าทริคแล้วก็เทคนิคที่โอ๊บใช้ในแต่ละครั้งนะครับในการวางแผนเทรดเนี่ยคืออะไรกันบ้างแล้วก็ใช้แบบไหนดูจุดไหนนะครับเดี๋ยวเราจะได้ดูกันนะครับ อีกสัก5นาทีแล้วกันเนาะนะครับอีกสัก5นาทีแล้วกันนะฮะช่วงนี้ก็ฟังเพลงสบายๆจิบน้ำจิบชาจิบกาแฟไปนะครับ ในระหว่างที่รอนะฮะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับพี่ๆทุกท่านนะฮะ <coughs> มาว่าแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเรามาวางแผนเทรดตัวทองคำกันก่อนเลยละกันนะครับกับวันนี้ในการวางแผนเทรดของเรานะครับกับผมโอ Begintopro นั่นเองนะฮะ โอเคเดี๋ยวขอเบาเพลงนิดนึงนะครับ โอเค น่าจะพอดีแล้วล่ะนะครับสวัสดีพี่ๆทั้ง10ท่านกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันนี้นะกับการวางแผนเทรดตัวทองคำของเรานะครับแล้วก็ขอฝากโปรโมชั่นไว้ก่อนเลยนะครับก่อนจะไปวางแผนเทรดกันกับโปรโมชั่นจากโบรกเกอร์ ACI ที่ทางทีมของเรานะครับ Begintopro ของเราเนี่ยได้ใช้อยู่นั่นเองนะครับนั่นก็คือนะครับโปรโมชั่นฝาก100รับ 100% นะครับนั่นก็คือถ้าเกิดว่าฝากพอร์ตเข้ามานะครับหรือว่าเปิดพอร์ตเนี่ยเทรดเข้ามานะครับแล้วก็ฝากเงินเนี่ย100เหรียญนะครับก็สามารถรับโบนัสทันทีนะครับ100เหรียญใน ไปเลยนะครับ รวมแล้วเนี่ยเป็น 200 เหรียญนะ เอาไว้เพิ่มทุนในการเทรดของเรานั่นเองนะครับ โอเค จบแล้วกับตัวโปรโมชั่นนะ มา เรามาถึงหน้ากราฟครับ เราจะ เทรดแบบไหนกันดี แล้วก็ทิศทางของเขาเนี่ย เราจะทำยังไงกันดีนะครับ กับทิศทางในวันนี้เนาะของกราฟนะ อย่างล่าสุดณเวลานี้นะครับ ตอนบ่าย 2ตรงนะครับ กราฟของเขาเนี่ยอยู่ที่ราคา 3417 นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ถ้าพี่ๆท่านไหนที่ได้อยู่ในห้องของ Signal VIP ทองคำของเรานะครับ ก็น่าจะได้ Signal นี้กันไปนะครับ ที่ให้เข้าออเดอร์แถวๆ3416 3417 เนาะนะครับ ก็ตอนนี้โอ๊คก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ กับตรงนี้นะครับ ตรงนี้พอดีเป๊ะนะครับ เดี๋ยว ตรงเนี้ยเล่าไว้ในฐานที่เข้าใจก่อนแล้วกัน เราไปดูกันกับ แผนเทรดนะครับ ว่าเราจะวางแผนยังไงกันดีกับสัปดาห์นี้นะครับ แล้วก็อาทิตย์นี้ด้วยนะครับ ทั้งสัปดาห์ทั้งอาทิตย์นี้นะครับ อย่างที่ดูกันนะครับ ถ้าตามหน้ากราฟนะครับ ทองคำเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะเขาพุ่งตัวขึ้นมานะครับ จาก 3311 เนี่ย พุ่งขึ้นมาถึง ราคา 3447 หรือ 3450 เนี่ยแถวนี้เลยนะครับ ซึ่งรวมๆแล้วเนี่ยกว่า 13,000 จุดกันเลยทีเดียวนะ ซึ่งถือว่าขึ้นมาแบบค่อนข้างจะรุนแรงมากๆนะครับ แล้วก็มีแรงบายเข้ามาอย่างชัดเจนนะครับ มันเลยทำให้นะครับ ใน time frame ของตัว week นะครับ time frame ของ week เนี่ยนะครับเขาได้ทำฐานใหม่ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ฐานใหม่ในที่นี้คือยังไงครับ ตรงจุดเนี้ย ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยได้เรียนคอร์ส Demand Supply กับโอไปนะครับ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะ จะรู้ได้ทันทีว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นฐานใหม่ที่ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับ แล้วก็ ส่งแรง buy เนี่ยนะครับ หรือว่าแรงซื้อที่เข้ามาเนี่ยค่อนข้างจะ แบบรุนแรงมากๆนะครับ จากฐานนี้นะทำให้ base ตรงเนี้ยมันเลยเป็น ยังไงดีอะ จุดที่แข็งแรงมากสำหรับหน้าฝั่งหน้า buy นะครับนะ ในจุดนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าที่กรอบราคาใหญ่ๆของ week ที่เขาทำไว้นะครับที่ 3367 นะครับ ถ้าเทียมกลมก็สัก 3370 แล้วกันนะครับ ถึงกรอบราคา 3189 3190 ตรงจุดนี้นะครับ เห็นไหมว่ามันเป็นกรอบที่ค่อนข้างจะกว้างมากๆนะ เกือบ 20,000 จุดนะครับของ Time Frame Week ฉะนั้นเนี่ยมุมมองนะครับ ถ้าใครจะเทรดใน Time Frame Week สำหรับตัวทองคำ นะครับโอ๊บมองไว้แบบนี้ มองไว้แบบนี้เลย อาจจะขึ้นไปต่อทำ all time high ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้ไหม มีครับ มีนะครับ แล้วก็ถ้าวัดจากตัว Fibo เนี่ยนะครับ มีโอกาส ที่จะขึ้นไปได้ไหมนะครับอู้ถึงจุดด้วยนะ มาถึงจุดซะด้วยนะครับ ที่แถวแถว3452นะครับ3452 ในกรอบ time frame week นะ ถ้าใครจะรอ sell อยู่เนี่ย มีโอกาสที่จะขึ้นมาถึงได้นะครับ 3452 ถึง 3550 นะครับ กรอบเนี้ยนะครับ น่าสนใจใน time frame week นะครับ แต่เดี๋ยวเราต้องพิจารณาดูอีกทีหนึ่งถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยพุ่งขึ้นไปจริง ๆ นะครับ ในตรง time frame week เนาะ นะฮะโอเคเล่าไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกัน ใน time frame week ในตอนนี้ณเวลานี้ปัจจุบันนะครับ เวลาประมาณบ่าย2ตรงนะครับ คือตอนนี้เนี่ยเราจะมองหน้า buy กัน หาจุดย่อ buy กันนั่นเองนะครับ มาจบใน time frame week แล้วนะครับ จบกันไปดูใน time frame day บ้างนะครับ time frame day เป็นยังไงครับ ในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะฮะใน time frame day ราคากราฟของเขาเนี่ยก็ได้พุ่งขึ้นไปต่อเช่นกันนะครับ เห็นไหมว่าจาก 3384 นะ พุ่งขึ้นไปที่ 3447 3448 แต่แถวนี้เนี่ยแล้วก็เกิดการย่อตัวลงมาเนาะเนี่ยจุดนี้นะครับเห็นไหม ใน time frame day เราเจออะไรกันอีกครับ ในตัว demand zone ของ time frame day นะ จุดรอ buy ของเราครับ จุดนี้เริ่มแคบ เริ่มแคบเข้ามาแล้วนะครับ เริ่มแคบเข้ามาแล้ว 3393 นะครับ หรือให้ตีกลมๆก็ 3,400 จุดนี้น่าสนใจนะครับ ถ้าเกิดว่าราคาย่อลงมาได้ หรือย่อลงมาถึงนะครับ จุดนี้จะเป็นจุดรอ buy ที่น่าสนใจมากสำหรับ time frame day เนื่องจากอะไรครับ กว่าเขาจะผ่าน 3,400 มาเนี่ย ดูนะครับ ตรงเนี้ย มันเป็นจุดที่ค่อนข้างที่จะขึ้นมา test เนี่ยหลายรอบเอามากๆนะครับ จุดนี้นะครับมา test หลายรอบมากๆ แต่พอผ่านไปแล้วนะครับ ถ้าใครได้เรียนแนวรับแนวต้านมาเนี่ยจะรู้เลยว่าแนวต้านที่สำคัญนะครับ เมื่อถูกราคาทะลุผ่านเข้าไปได้ เขาจะกลายเป็นแนวรับที่แข็งแรงนะครับ ฉะนั้น mark ไว้ในฐานที่เข้าใจเลยนะว่าสัปดาห์นี้นะครับ 3,400 มีโอกาสลงมา test แล้วก็เราจะได้ย่อ buy กันตรงจุดนี้ได้นะครับ เห็นไหมสังเกตดูนะครับกับจุดนี้ นี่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  เราจะรอย่อ buy กันในแถวนี้ นี่ 3,400 ตรงจุดนี้นะครับ ที่เครื่องหมาย สีฟ้าๆตรงนี้นะครับ 3,400 ตรงนี้ก็น่าสนใจอีกเช่นกันนะครับโอเค ได้จุด buy ของ time frame day ละแล้วมีแนวต้านไหมนะครับแนวใน time frame day นะครับ แนวต้านของเขาก็อยู่ที่เดิมครับ 3 3 4 5 0 ตรงจุดนี้เป็นแนวต้านที่เกิดราคาเขาขึ้นไป test เมื่อวันศุกร์เนาะแล้วก็ไม่สามารถยืนได้ตอนนี้ก็ถูกกดดันราคาลงมาอยู่นะครับ ฉะนั้นแนวต้านในวันนี้นะครับก็อยู่ที่กรอบนะครับ 3,400 นะครับถึง 3,450 นะครับก็ประมาณ 5,000 จุดนะสำหรับใน Time Frame Day นะครับที่เราเห็นกันอยู่ใกล้ๆนะครับของ Time Frame Day นะครับฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้มันยังอยู่ห่างจากจุดที่เราจะเข้าออเดอร์อยู่ใช่ไหมของประจำวันนะครับเรามองต่อครับใน Time Frame Day ถ้าดูกันนะครับเทรนของเขาก็ยังคงเป็นเทรนขาขึ้นที่แข็งแรงอยู่เหมือนเดิมนะครับเทรนขาขึ้นที่แข็งแรงแบบนี้มันบ่งบอกอะไรกับเราได้บ้างครับ ฝั่ง buy ได้เปรียบนะครับฉะนั้นเราต้องหาจุดย่อ buy ที่แข็งแรงนะครับหรือว่าค่อนข้างจะแข็งแรงกับจุดนี้นะครับโอเคนะ mark ไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับว่าเทรนใน Time Frame Day หรือว่าสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์นะครับยังคงเป็นหน้า buy ที่แข็งแรงอยู่นั่นเองนะฮะอาจจะเกิดการย่อตัวของราคาแล้วก็เพื่อให้เราได้ buy กันนะครับฉะนั้นหาจุดให้ดีนะครับแต่พี่ๆที่อยู่ในห้องของ Signal VIP ของเราเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับทางทีมของเราเนี่ยได้หาจุดเข้าออกให้เรียบร้อยแล้วนะครับอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะฮะ สวัสดีพี่ดาน่าอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับจุด buy นะครับใน time frame ของ 4 ชั่วโมงที่เราเห็นอยู่นะณปัจจุบันนะครับนี่เลย 3,400 ถึง 3482 จุดนี้นะครับน่าสนใจอีก1จุดนะครับ น่าสนใจยังไงครับแล้วเราจะเข้าออเดอร์แบบไหนดีนะแบบนี้นะครับใน 4 ชั่วโมงนะ ขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมนี่ อาจจะย่อลงมาแบบนี้แล้วก็ sideway แบบนี้ก่อน แล้วก็ทะลุไปแบบนี้อาจจะเกิดเป็นรูปแบบนี้เกิดขึ้นได้ครับใน time frame ของ 4 ชั่วโมงนะครับฉะนั้นเนี่ยนะฮะรอหาจังหวะดีๆหรือว่าถ้าใครยังไม่มีออเดอร์ในมือนะตอนนี้เวลานี้นะครับโอ๊บแนะนำว่ากรอบ 3,400 ถึง 3382 เนี่ยน่าสนใจนะครับเป็น demand ของ 4 ชั่วโมงที่เขาสร้างเอาไว้นะครับนอกจาก demand ชุดแรกแล้วมี demand ชุดไหนอีกนะฮะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นอยู่นะแบบนี้นะครับมี demand อีกชุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับของ 4 ชั่วโมงคืออยู่ตรงไหนฮะ ตรงนี้ครับนะ เห็นไหมมันเป็น demand ซ้อน demand นะครับเมื่อ2 demand เนี่ยซ้อนกันมันกลายเป็น demand ของ time frame day เห็นไหมว่ากรอบสีเนี่ยตรงนี้นะครับ กรอบตรงนี้เลย เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะ เนี่ยกรอบตรงเนี้ยคือกรอบของ time frame day ถูกไหมแล้ว2กรอบนี้นะครับก็คือกรอบของ time frame ของ4ชั่วโมงนั่นเองนะครับฉะนั้นเนี่ยใครที่ คิดยังงงๆอยู่กับตัว demand นะครับก็สามารถดูได้นะจากกรอบนี้นะครับฉะนั้นสัญญาณนี้เนี่ยในห้อง VIP นะที่ใครได้เข้ามานะครับต้องมี SL ที่ชัดเจนหรือว่านะครับวางให้ดีนะครับผมโดยกรอบที่สำคัญกรอบที่2นะครับอยู่ที่ 3,400 ถึง 3382 2 กรอบนี้นะครับน่าสนใจนะครับหรือว่าถ้าหลุดกรอบได้กรอบหนึ่งมาเนี่ยก็ยังมีกรอบ support รองรับอยู่นะครับโดยราคาสุดท้ายของฝั่ง buy นะครับที่จะไม่เสียเทรนนะครับอยู่ที่ 3290 นู่นเลยนะครับบอกเลยว่าค่อนข้างจะไกลนะถ้าใครแบบจะ sell อยู่ตอนนี้นะครับผมโอ๊บมองว่าฝั่งหน้า buy เนี่ย ต้องขอโทษทีนะครับ <laughs> วางแผนเทรดไปแล้วลืมสลับนะครับโอ้โห จบเลยนะครับพูดมาซะยาวเดี๋ยวเอาใหม่เลยเดี๋ยวพี่ๆจะงงกันนะครับเดี๋ยวไปทบทวนแผนกันเลยนะครับขออภัยด้วย <laughs> พอดีหลังบ้านทักมาว่ารูปค้างอยู่นะครับต้องขอโทษทีด้วยนะครับ มาเริ่มกันใหม่มาเริ่มกันใหม่ นะครับมาเริ่มกันใหม่กับการวางแผนเทรดตัวทองคำของเรานะครับโอเค <coughs> มาครับ ตัวทองคำของเรานะครับถ้าให้ดูณตอนนี้นะฮะบอกเลยว่าใน time frame ของ week เนี่ยยังคงเป็นเทรนขาขึ้นที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับโดยกรอบนะครับกรอบราคาของ time frame week นะฮะที่ตอนนี้นะครับยังทำราคาอยู่แล้วก็เพิ่งทำเป็นฐานของ demand zone นะครับถ้าใครได้เรียนคอร์ส demand และ supply จากโอไปเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาในกลุ่ม Zoom นะครับก็สามารถจะเห็นได้นะครับว่ากรอบเนี้ยที่ราคาเขาทะลุขึ้นไปได้นะตอนนี้นะครับเขากลายเป็น demand zone ที่ราคา 3367 นะครับถึงราคา 3189 เห็นไหมว่าใน time frame week เนี่ยมันค่อนข้างกว้างแล้วก็เป็นเทรนของฝั่งขาขึ้นที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับกรอบนี้นะ mark ไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับว่านี่คือกรอบ demand zone ของ time frame week แล้วก็มีโอกาสที่ราคาจะขึ้นไปทำ all time high ได้อีกรอบหนึ่งนะครับฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอจังหวะเขาย่อลงมาแล้วก็ได้ buy กันนะครับอาจจะได้ถือออเดอร์ยาวๆเห็นทีออเดอร์ทีละหมื่นจุดอีกก็เป็นได้นะครับ โอเคนะมาต่อนะฮะ ใน time frame day ครับใน time frame day กรอบ demand zone ของเขาอยู่ตรงไหนนะครับกรอบ demand zone ของ time frame day อยู่ที่ 3367 นะครับ ถึงราคา 3,200 นะครับกรอบนี้เป็นกรอบเอ้ยไม่ใช่สิโทษทีเมื่อกี้เป็น time frame week เนาะนะครับของ time frame day นะครับอยู่ตรงไหนนะครับที่เขาได้ทำเอาไว้นะครับเดี๋ยวขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะงงกัน โอเคนะถ้าเราซูมดูใกล้ๆครับกรอบ demand ใน time frame day นะครับอยู่ตรง นี้เลยครับนี่ นะครับที่กรอบราคาแถวแถว3385นะครับ3385ถึงกรอบ3290ถ้าตีเป็นกลมๆก็3385ถึง3290แล้วกันนะครับในกรอบนี้เป็นกรอบ demand ของ Time Frame Day นะครับที่เขาได้ทำทะลุขึ้นไปยืนเหนือ 3,400 แล้วนะครับฉะนั้น trick นะครับในการเทรดแบบ breakout trend แบบนี้นะครับโอ๊คก็ได้เคยบอกไปแล้วในห้องของ Zoom นะว่ารอยังไงครับ รอยังไงดีนะครับ trick แบบนี้ ย่อลงมาแบบนี้ที่แถวๆ 3,400 แล้วเราจะได้ buy กันขึ้นไปแบบนี้นะครับมันทำโครงสร้างเป็นขึ้นแบบต่อเนื่องหรือขึ้นแบบขั้นบันไดนั่นเองนะครับแบบนี้นะ mark ไว้เลยนะครับใน time frame day ทั้งอาทิตย์นี้เนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะขึ้นเป็นแบบนี้ได้นะฮะมาต่อนะครับใน time frame ของ 4 ชั่วโมงกันบ้าง 4 ชั่วโมงนะตอนนี้นะครับราคาก็กำลังลงมา test อีกเช่นกันครับที่แนวราคา 3,400 นะครับที่เขาเนี่ยได้พุ่งทะลุขึ้นไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับแล้วตอนนี้นะครับก็อยู่ในกรอบของราคาของโซนนะครับที่โอ๊บได้ให้สัญญาณไปในห้องของสัญญาณทองคำของเรานะครับของกลุ่ม Begintopro ของเราเนาะว่าให้ buy แต่แถวจุดนี้นะครับซึ่งกรอบสุดท้ายเนี่ยจุด SL ก็อยู่แถว3406 ก่อนเป็นจุดแรกทำไมไว้จุดนี้นะครับนั่นก็คือ low เดิมของเขานั่นเองนะครับนี่ตรงนี้นะถ้าเขาทำ low ใหม่เนี่ยมีโอกาสที่เขาจะลงมา test ตัว demand ข้างล่างได้นะครับฉะนั้น demand ของ4ชั่วโมงหรือว่าจุดรอ buy ของ4ชั่วโมงเราอยู่ตรงไหนครับ ถ้าตีกลมๆเนี่ย นะครับอยู่ที่ 3,400 นะครับถึงราคา 3380 กรอบนี้เป็นกรอบแรกที่เราจะพิจารณา buy กันถ้าเกิดว่าใครยังหาจุดเข้าไม่ได้นะครับให้สังเกตดู price action ดีๆครับใน time frame เล็กๆอย่างเช่น15นาทีหรือ30นาทีก็ได้หรือ1ชั่วโมงก็ได้นะครับเราไปดูกันครับในกรอบเล็กๆนะครับถ้าเกิดเข้าโซนมาแล้วนะใครยังเทรดไม่เป็นนะครับหรือว่าใครเนี่ยยังมองตัว price action ยังไม่ออกนะครับไม่ค่อยได้อย่างนี้นะครับ ทางกลุ่ม Begintopro เรานะครับหรือว่าในช่องของ Begintopro เราเนี่ยมีคลาสย้อนหลังอยู่นะครับนั่นก็คือคลาสของความลับของแท่งเทียนนั่นเองนะครับเราไปฝึกดูครับฝึกสังเกตดูพิจารณาดูได้จากการเกิด price action นะครับถ้าเกิดว่ากราฟเข้าโซนแล้วแล้วเราจะพิจารณาเข้าออเดอร์ได้หรือไม่ณตรงจุดนั้นนะครับโอเคมาต่อนะครับที่หน้ากราฟนะฮะ ในกรอบของ4ชั่วโมงเนี่ย มันมี demand zone อยู่2โซนนะครับโซนแรกก็คือ 3,400 ถึงกรอบ 3380 นะฮะกรอบที่2นะครับอยู่ที่ 3375 นะครับถึงกรอบ 3338 เห็นไหมมันค่อนข้างกว้างนะครับฉะนั้นเนี่ยจุดรอ buy ของเราเนี่ยมันจะอยู่ค่อนข้างกว้างนะฉะนั้นเนี่ยพิจารณาให้ดีครับถ้าใครยังไม่มีออเดอร์ในมือนะครับหรือว่าใครเนี่ยที่ยังหาจุดเข้ายังไม่ได้นะครับให้สังเกต เขาเข้าโซนแล้วหรือเปล่านะครับเขา ทำ price action หรือยังนะครับถ้าเกิดว่าเขาทำ price action เรียบร้อยแล้วอะไรแบบนี้เข้าโซนเรียบร้อยแล้วก็สามารถเข้าออเดอร์ย่อ buy กันได้นะ โอเคนะครับณจุดนี้ของ4ชั่วโมงนะยังคงมองเทรนเนี่ยเป็นขาขึ้นอยู่นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าตัวเขาเนี่ย นะครับทำทรงขาขึ้นแบบขั้นบันไดเรื่อยๆนะครับเห็นไหมอาจจะย่อแบบนี้มาแล้วก็ไปต่อแบบนี้ได้ครับมีโอกาสนะครับที่ชุดนี้เนี่ยจะขึ้นไปทำ all time high ได้แบบ ชัวร์ๆนะครับชัวร์ๆเลยโอ๊บมั่นใจแบบนั้นนะครับ โอเคจบไปแล้วสำหรับ4ชั่วโมงนะครับเราย่อไปดูใกล้ๆกันอีกดีกว่า <coughs> ใน1ชั่วโมงนะตอนนี้เราเห็นอะไรกันบ้างนะฮะเชื่อเลยว่าพี่ๆนะครับที่อยู่ในห้องของ VIP ของเรานะครับหรือว่าที่ได้เคยเรียนคอร์สตัวความลับของแท่งเทียนกันมานะครับน่าจะได้ออเดอร์หรือว่าออกออเดอร์กันตรงจุดนี้เนี่ยไม่มากก็น้อยนะครับบอกเลยว่าราคานี้เนี่ยกำลังสวยเลยนะครับฉะนั้นจุดที่น่าสนใจจุดในการทำกำไรของเรานะครับอยู่ข้างบนนู่นนะครับเป้าหมายของเรานะครับในช่วงนี้คือ 3,500 นะถ้ามีโอกาสเป็นไปได้ลุ้นให้ไปยืน 3,500 เนื่องจากอะไรครับ อย่างแรกเลยนะ สำหรับทองคำนะครับ ตัวเลขทางเศรษฐกิจนะครับของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ยังคงไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะครับ 2 ข่าวนอกตารางครับอย่างเช่นข่าวสงครามต่างๆนะครับข่าวตัวท่านประธานาธิบดีด้วยนะครับเกี่ยวกับการปั่นคอนเทนต์นะครับปั่น Twitter เนี่ยมันส่งผลกระทบมากๆนะครับและ4นะครับเกี่ยวกับการกดดันนะครับการลดอัตราดอกเบี้ยของทางฝั่งเฟดเกิดขึ้นอีกด้วยนะครับอัตราการว่างงานเนี่ยก็ยังคงเยอะนะครับเห็นไหมครับว่าตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยของทางฝั่งอเมริกาเนี่ยก็ยังคงไม่มั่นคงและก็ไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะครับฉะนั้นมุมมองของตัวทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นไปต่อได้อยู่เนี่ยค่อนข้างจะสูงนะครับผม มุมมองในตอนนี้นะครับก็ยังคงมองหน้าบายเป็นหลักนะครับแต่ถ้าเป้าใหญ่ของเราณวันนี้นะครับวันที่16มิถุนายนเนี่ยลุ้นครับให้เขาไปยืนที่ 3,450 ให้ได้นะครับราคานี้ถ้าเกิดว่ายืนได้เมื่อไหร่นะครับมีโอกาสไปต่อครับ 3,500 ชัวร์ๆแน่นอนครับนะฮะฉะนั้นจุดนี้เนี่ยถ้าเมื่อกี้ใครที่ได้ฟังแผนโอ๊บมานะแล้วก็จับจุด จากที่โอ๊บพูดได้นะครับมีโอกาสนะครับเนี่ยได้ออเดอร์บวกมาแล้วอย่างน้อยๆเนี่ย300-500 จุดมีแล้วนะครับจากเมื่อกี้นะฮะ เห็นไหมครับว่า วางแผนเทรดทองเนี่ยมันง่ายนะครับถ้าเกิดว่าเรามองเขาเข้าใจนั่นเองนะครับดูกราฟให้ออกครับดูพฤติกรรมของเขาให้ออกครับตรงนี้เนี่ยถ้าใครได้เรียนจากตัว แนวรับแนวต้านมานะครับหรือว่าใครได้เรียนจากตัว price action มานะครับจะเห็นว่าตรงจุดนี้นะครับณเวลาปัจจุบันเนี่ย ทองคำเขาทำพฤติกรรมอะไรบางอย่างอยู่นะครับที่เป็นพฤติกรรมแบบว่าบ่อยๆที่เราจะเห็นกันบ่อยๆนะครับแล้วก็พี่ๆที่เทรดกันอยู่เป็นประจำเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าตัวทองคำนะครับมันเริ่มจะบ่งบอกอะไรกับเราแล้วล่ะสำหรับตัวแท่งเทียนนะครับนี่ณจุดนี้นะครับฉะนั้นเรามาสรุปแผนการเทรดทองคำของเราในวันนี้แล้วก็ทั้งสัปดาห์นี้กันเลยดีกว่านะครับสำหรับในวันนี้นะฮะ โอ๊บมองว่าราคาที่เขาเนี่ยจะขึ้นไปได้นะครับจากจุดนี้เนี่ยนะครับนั่นก็คือแถวกรอบ 3,400 นะครับมีโอกาสขึ้นไป test ที่ 3,450 นะครับในวันนี้นะมีโอกาสที่จะไป retest ได้นะครับผมแต่สำหรับสัปดาห์นี้นะครับจุดที่รอย่อ buy ของเรานะครับก็จะอยู่ที่แถวแถว 3,400 ถึง 3380 นะครับเป็นกรอบแรกกรอบที่2อยู่ที่ 3375 นะครับถึงกรอบ 3339 นะครับสำหรับพี่ๆที่อยู่ในห้อง VIP ของเรา Begintopro นะครับกับการเทรดทองเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวทางโอ๊บแล้วก็ทางทีมโค้ชท่านอื่นๆเนี่ยจะคอยอัปเดตสัญญาณให้อยู่ตลอดเวลานะครับไม่ต้องกลัวว่าจะแบบเข้าไม่ทันนะครับหรือว่าจะวางแผนเทรดไม่ทันนะเพราะว่าเรามีแผนเทรดให้อยู่แล้วทุกวันนะครับสำหรับในห้องของ VIP ของเราเนาะนะฮะโอเคนะครับพี่ๆฝากกันไปด้วยนะครับในสัปดาห์นี้แล้วก็วันนี้นะเทรดอย่างระมัดระวังนะครับในมุมมองของโอ๊บส่วนตัวนะครับยังคงมองว่าทองคำเนี่ยยังคงเป็นขาขึ้นที่ค่อนข้างจะแข็งแรงอยู่นะครับฉะนั้นเทรดอย่างระมัดระวังนะครับอย่า overtrade อย่า over lot จนเกินไปนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ฝากกันไว้ด้วยกับโปรโมชั่นนี้นะฮะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่สนใจอยากจะเข้ามาร่วมเทรดกับทางทีมเรานะครับ Begintopro ก็สามารถทักข้อความมาได้นะครับโอ๊ปได้ทิ้งลิงก์ description ไว้ข้างใต้แล้วนะครับหรือว่าใครสนใจที่อยากจะเข้าเรียนนะครับอยากจะวางแผนเทรดได้แบบนี้อยากที่จะเรียนเจาะลึกนะครับในการเข้าออกกราฟนะครับก็สามารถเข้ามาเรียนกันได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับคลาสเรียนของเรามีในทุกวันอาทิตย์ถึงวันอังคารกันเลยทีเดียวนะครับวันอาทิตย์เป็นคลาสพื้นฐานนะครับวันจันทร์เป็นการใช้งานแอปเทรดนะครับอาจจะได้เทรดสดกันด้วยนะครับในวันจันทร์นะหรือว่าวันอังคารนะครับจะเป็นคอร์สเจาะลึกนะครับที่ขึ้นสอนโดยโอฟเองนะครับในทางช่องทางของ Zoom นั่นเองนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยกับโปรโมชั่นนี้นะครับหมดแล้วนะครับวันนี้หมดแล้วหมดเลยนะกับโปรโมชั่นนี้ตามคำเรียกร้องนะครับนั่นก็คือฝาก100เหรียญรับโบนัสทันที 100% นะครับนั่นก็คือถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านไหนเปิดพอร์ตกับทางโบรกเกอร์ ACI หรือว่ามีพอร์ตอยู่แล้วนะครับก็สามารถฝากเข้ามาได้ครับ100เหรียญนะครับก็จะได้รับโบนัสในทันทีนะครับอีก100เหรียญรวมๆแล้วเนี่ยเป็น200เหรียญในทันทีนะครับผมโอเคนะฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าใครมาดูย้อนหลังเนี่ยสามารถทบทวนได้นะครับเข้ามาดูทบทวนได้ตั้งแต่นาทีที่15เป็นต้นไปนะครับเกี่ยวกับการวางแผนเทรดของทั้งสัปดาห์นี้นะครับเกี่ยวกับทองคำแล้วก็วันนี้ด้วยนะสำหรับพี่ๆที่อยู่ในห้อง VIP เดี๋ยวเราไปต่อกันครับกับสัญญาณในการเข้าออกในตอนนี้ในช่วงบ่ายนี้นะครับรู้สึกว่ากราฟเนี่ยเริ่มจะขยับแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวตามไปอัปเดตให้นะครับสำหรับวันนี้โอ๊คขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย